อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่าจิวเวลรี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ใครที่มองหาแหวนปลอกมีดหน้าตาเท่ๆนะคะ ปกติแล้วเราจะเจอแต่แบบฝังกระเปาะเป็นกลม แต่อันนี้จะเป็นรังผึ้งค่ะ ความหมายของรังผึ้งก็คือการสร้างครอบครัว การสร้างปึกแผ่น การสร้างชีวิตนะคะ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ แล้วก็ความหมายดีๆใส่ติดนิ้วไว้ได้เลยค่ะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท น้ำหนักชั่งรวม สามจุดสองแปด กรัม ขอโทษค่ะ สามจุดสองศูนย์ กรัม ทองขาวนะคะ ชิ้นนี้เป็นทองขาวค่ะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไซส์แหวน ห้าสิบห้า น้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด เพชรเกสรตรงกลางนะคะ เม็ดละประมาณ สิบ ตังค์ หนึ่ง เม็ดค่ะ บริวารเม็ดละประมาณเล็กๆนะคะ ครึ่งตัง สิบเอ็ด เม็ด เจ็ด ตัง รวมทั้งหมดนี้โดยประมาณ สิบเจ็ด ตัง น้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด คุณจะสังเกตเห็นว่าเพชรตรงกลางสวยงามเลย cutting สวยงาม ตัวเรือนสวยงาม เห็นไหมคะ ขาววิ้งวิ้งวับวับเลย ใส่ติดนิ้วได้ เป็นปลอกมีดที่ไม่น่าเบื่อนะคะ ปกติแล้วก็เราจะไม่ค่อยเจอดีไซน์แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีการตัดล่องตัดลาย เห็นไหม ใครที่ต้องการแบบเรียบโก้นะคะ วงนี้นะ เรียบเรียบโก้โก้ได้เลย เพชรสวยด้วย ไซส์ห้าสิบห้า แหวนแบบนี้ใส่นิ้วกลางจะเท่นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณใส่นิ้วกลางแล้วไซส์ห้าห้าใหญ่ไปแจ้งรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้ค่ะ ไม่ต้องไปตัดให้เสียเงินเสียทองของเรานะคะ สนใจวงนี้ทักได้เลยค่ะต่างหูกระจุกเพชรนะคะ เป็นลายดอกไม้น่ารักน่ารักค่ะ ชิ้นนี้มองไกลๆแล้วจะเหมือนกับว่าเป็นเพชรเม็ดเดียวโดยประมาณอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็มองใกล้ๆ detail รายละเอียดน่ารักค่ะ สวย เพชรสวยค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ น้ำหนักชั่งรวม หนึ่งจุดเก้าสี่ กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เพชรแท้เหลี่ยมเกสรนะคะ รวมแล้วโดยประมาณ สองข้าง สี่สิบ ตังค่ะ งานน่ารัก ใครที่มีจี้กระจุกนะคะ จี้เพชรกระจุก แล้วก็ใส่กับสร้อยอิตาลี แล้วก็ใส่ต่างหูคู่นี้นะ ยิ่งดูสวยโดดเด่นเลยค่ะ เพชรสวยค่ะ คัตติ้งนี่แบบมาแบบหืม สวยงามเลยนะคะ มองไกลๆค่ะ เห็นไหม สวยค่ะ สวยหวานนะคะ คู่นี้สวยหวาน แล้วก็มีรายละเอียดบ่งบอกถึงความใส่ใจนะคะ ในการแต่งตัว นี่ค่ะ เห็นไหมเพชรสวย นี่ ปึ๊บ อ๋อ ลืมวัดก้านนะคะ ก้านอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ใส่ได้ทุกใบหูค่ะ แล้วก็หน้าของชิ้นงานนะคะ หน้าของชิ้นงาน เอาเราวัดกัน อยู่ที่ประมาณ หก มิลค่ะ ท่านใดสนใจคู่นี้นะคะ น่ารักหวานๆ เพชรวิ้งวิ้ง นี่ ทักได้เลยนะคะ สวยค่ะ น่ารักค่ะ มองหาทับทิมสวยๆนะคะ ทรงมาคีดูคู่นี้ไว้ได้เลย คู่นี้ทำให้นึกถึงอดีตนะคะ ที่เคยไปจันทบุรีแล้วก็เอามาขายนะ และหน้าตาแบบนี้แบบนี้เลย อาจจะกลีบถี่กว่านี้หน่อยเป็นแหวน เคยขายแหวนไปแล้วก็ท่านลูกค้าท่านนั้นก็เป็นคุณครูของเราเองของนาเองนะคะ อืม ท่านได้ไปเป็นแหวนจำได้เลย ตอนนั้นราคาไม่ถึงหมื่นนะ ที่ ที่คุณครูเขารับไปนะคะ ราคาไม่ถึงหมื่น แล้วก็หน้าตาแบบนี้เลย แต่ว่าตอนนี้คุณครูอายุเยอะแล้ว นะคะ ได้ข่าวว่าไปทำตามาด้วย แล้วก็คง น่าจะไม่ใส่ใจในเรื่อง ต่างหูเหล่านี้แล้วแหละนะ แต่ว่าเราก็ยังนึกถึงคุณครูอยู่ที่ช่วยอุดหนุน แล้วก็หน้าตาของต่างหูคู่นี้เข้ากับแหวนของคุณครูเลยจำได้ค่ะ ชิ้นนี้คู่นี้นะคะ มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท น้ำหนักชั่งรวม สี่จุดหกสี่ กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้สูงเลยว่าแล้วงานจันทร์นะคะ แปดสิบสามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แปดสิบสามจุด เจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะ มีรองหลังด้วยก้านหลัง ความยาวค่ะ ยาวเลยนะ ท่านใดที่หูหนาใส่ได้สบายๆ แล้วคุณดูพลอยค่ะ พลอยสวยทรงมาคีค่ะ สีแดงอมชมพู สวยเลยค่ะ แล้วก็ไซส์ไม่เล็กนะคะ ไซส์ไม่เล็กด้วยค่ะ ดอกไม้ดอกนี้นะคะ หนึ่งเซนกว่าๆเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาเรามาดูกันอีกข้างหนึ่งนะคะ สวย ใครที่ อยากโชว์พลอยอย่างเดียวนะคะ ก็แนะนำคู่นี้ได้เลย บางท่านแบบอาจจะเบื่อว่ามีเพชรปนอะไรอย่างเงี้ย นานๆสักทีที่เราจะเจอแบบพลอยล้วนนะคะ คือเน้นพลอยเลยนะ นี่ค่ะ เห็นไหม สวยมากๆ สวยมากๆนะคะ ท่านใดที่ชอบนะ ลองพิจารณาดูนะคะ สนใจคู่นี้ทักได้เลยค่ะ นี่เป็นต่างหูโบราณจากปีนังนะคะ เป็นต่างหูแชนเดเลียค่ะ แล้วก็เรานะสามารถประยุกต์ใส่กับชุดไทยได้ด้วย ไทยสบายไทยที่ว่าแบบ ที่ที่แบบเป็นสบายหรือว่าเป็นเขาเรียกชุดอะไรล่ะชุดชุดที่มีเป็นคอคอตั้งอะค่ะชุดจิตรลดาชุดไทยอะได้หมดเลยนะประยุกต์ใช้กับคู่นี้ได้ด้วยนะคะเห็นได้เลยว่าจะเป็นวัฒนธรรมร่วมนะคะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จิวเวลรี่ก็ เห็นไหมใช้กันได้ด้วยค่ะชิ้นนี้นะคะคู่นี้มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทค่ะน้ำหนักชั่งรวม สี่จุดเจ็ดเจ็ด กรัมนะคะทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ ห้าสิบจุด ห้าสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นสปริงด้านหลังนี่เรายิงมาได้ที่ ห้าสิบจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่กระเป๋านะคะด้านหน้าค่ะ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะชิ้นนี้ก็จะเป็นงานโบราณจากปีนังอายุนะคะก็รุ่นคุณย่าคุณยายยังสาวค่ะ นี่ค่ะเวลาใส่นะคะแบบนี้อันนี้หางกระรอกอันนี้คันร่มก็ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะให้ตรงให้ตรงกับรูจึ๊บแค่นี้ค่ะใส่ที่สำคัญนะคะใส่ กับชุดไทยได้นี่สวยเลยแล้วก็เราดูเก๋ไปเลยนะเราดูไม่ซ้ำใครเลยนะคะ เพชรซีกแท้ค่ะเพชรซีกแท้งานแบบนี้ไม่ได้เป็นงานรองซับรองซับเนี่ยจะเป็นออกสีดำๆนะคะก็จะมีรองรองข้างหลัง นี่สวยนี่โบตรงนี้คุณเห็นไหมคะอันนี้คือ ได้รับอิทธิพลจากนู่นเลยอังกฤษนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะคล้ายๆทิวลิป นี่ค่ะ แล้วก็ใส่แบบนี้จึ๊บใส่เข้าไปง่ายๆนะคะด้านหลังค่ะแล้วก็อันนี้คือได้รับอิทธิพลจากช่างจีนก็คือจะมีรูปลายเหรียญจีนอยู่ด้านหลังก็มั่งคั่งร่ำรวยสวยและรวยมากๆนะคะใส่คู่นี้ สวยจริงๆนะคะย้อนเวลาได้แล้วก็คุณเก๋เท่ไม่เหมือนใครลูกหลานคุณวันมั่นวันแต่งวันอะไรที่จะอยู่ในความทรงจำในการแต่งชุดไทยนะคะลองใส่คู่นี้ค่ะสนใจทักได้เลยนะคะสร้อยคอบวกกับจี้หัวใจวินเทจยุควินเทจเนี่ยจะนิยมหัวใจนะคะลูกศรปากหัวใจถ้าคุณจำจำกันได้นะคะก็หัวใจลูกศรปากหัวใจโบอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ชิ้นนี้เนี่ยหัวใจเปิดได้ด้วยเห็นไหมเพราะว่าเขามีสลัก นะคะเมื่อก่อนนี่คือความโรแมนติกนี่สูงมากใส่ใส่อาจจะถ้าเกิดใหญ่กว่านี้ก็ใส่รูปถ่ายอะไรเข้าไปนะคะชิ้นนี้ทั้งเซตนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ เจ็ดจุดศูนย์หก กรัมทองขาวนะทองขาวสร้อยคอเป็นทองขาวนะคะ เก้า เค เขาเรียกว่า เก้า เค ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ สามสิบสามจุดสอง สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความยาวนะคะของสร้อย สิบเจ็ด นิ้ว จี้ถ้ารวมจี้ก็เป็น สิบแปดจุดห้า นิ้วค่ะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรจะมี หนึ่ง เม็ดอยู่ตรงกลางนี้เป็นเหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ เจ็ด ตังค์แล้วส่วนบริวารจะเป็นกุหลาบ กุหลาบก็จะเป็นกุหลาบเกรดขาว ขาวเฉกเฉกเช่นเดียวกับเกสรเลยค่ะ โอ้โห งานหวานมาก ใครที่นึกถึงตอนที่สมัยคุณแฟนจีบกับเราใหม่ๆนะคะ หรือว่าตอนนั้นเพิ่งออสอบบรรจุได้ อะไรประมาณนี้ มีความรักความหลังในช่วงยุคนั้นใส่กระโปรงซุม นี่ด้านหลัง คืองานเก่าเก็บมากๆนะคะ งานเก่าเก็บมากๆ ไม่บุบสลายไม่อะไรเลยนะเขาเก่าเก็บเป็นความทรงจำที่ดีงาม เดี๋ยวนี้กำลังเช็คอยู่ว่ามีรอยต่อรอยขาดไหม ก็ไม่เจอสะดุดนะคะ ไม่เจอสะดุดเลย ท่านใดที่ระลึกความหลังคิดถึงความหลังในช่วงนั้นโอ้เรายังซื้อไม่ได้ เพราะว่าเราอ่ะ เพิ่งจะทำงานเงินเดือนเดือนแรกก็ต้องให้พ่อแม่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายจุกจิกจิปาถะอะไรต่างๆนะ ก็ วันนี้ถ้าเจอชิ้นนี้ที่เคยหลงไหลหลงรักนะคะ ก็ทักมาได้เลยค่ะ ส่วนคุณจะ เติมเต็มความหลังอย่างไรนั้นนะคะ ขอแนะนำเป็นอย่างยิ่งให้เป็นเครื่องประดับค่ะ เพราะว่าเขาสามารถดูต่างหน้า แล้วก็คิดถึงความหลังเก่าๆได้เป็นอย่างดีค่ะ วันนี้จบลงแล้ว ห้า รายการชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ